สวัสดีครับวันนี้บ่าวก้องพนมไพรออกมาจากสวนพี่น้องเอ้ย พามาเที่ยวสถานที่สำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เจดีย์มหาชัยมงคล อ่าเรียกว่าผาน้ำย้อยของเฮานะครับอยู่ที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด เดี๋ยวเข้ามาติดตามทางในกันนะครับว่าเป็นยังไงของดีของบ้านบ่าวก้องพนมไพรเลยพี่น้องเด้อ ไปเลยครับ อันนี้ก็ เท่าที่ทราบประวัตินะพี่น้องเนาะ เป็นเจดีย์ที่หลวงตาบัว หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับเป็นพระ ลูกศิษย์ลูกหามาสั่งนะครับ พระมหาเจดีย์ชัยมงคลนะครับ
อยู่ในกระเป๋า
ชื่อว่า
อันนี้มาอยู่ในรถ
วัดเจดีย์ชัยมงคล เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ที่บ้านท่าสะอาด ตำบลผาน้ำย้อย อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งโดยแรงศรัทธาของท่านอาจารย์ พระสายกรรมฐานหลวงตามหาบัวหลวงปู่ศรี มหาวีโรนะครับ เดี๋ยวลักษณะด้านในเป็นแนวใดบ่าวก้องพาไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะ นะครับ กะเฮ็ดมาหลายปีแล้วล่ะ เพิ่นพา มาสักการะเอ้าจนลงแล้วบ่ <laughs> เอาทีมงานครับทีมงานสวัสดีครับ สาธุอนุโมทนาบุญ เอา ครับขอบคุณมาก
คนคนไล่สด
กำลังทำคลิป <laughs> โอเคตรงนี้ก็จะเป็นมหาเจดีย์ ชัยมงคลครับมหาเจดีย์ชัยมงคล รูปลักษณะ จะเป็น เจดีย์รูปทรง โอ้ขอโทษขออภัย พี่น้องที่ว่าท่านได้หูจัก เจดีย์มหาชัยมงคลของพี่น้องทั้ง ภาคอื่นนะครับสามารถมา ชมได้ บริเวณทางเขาก็จะเป็นประมาณนี้ครับมี พระอรหันต์สายกรรมฐาน รูปปั้น อรหันต์ร้อยแปดนะครับนี่ที่นี่ อรหันต์ร้อยแปด ก็ อยู่บริเวณทางเข้า มากล่องเคยมาแล้วล่ะแต่ว่า บ่ได้มีการถ่ายทำให้พี่น้องเลย เบิ่งนำนะครับ มาฮอดโดนแล้วบ่ครับ บ่จนสิออกไปแล้วบ่
แม่นเลาะแถวนี้ละ
<laughs> บ่
แถวนี้ละค่ะ
อ่ะมาเอาทางเข้า ไปชมทางเข้ากันนะครับ บริเวณทางเข้า ก็จะมี รูปทรงของเจดีย์ อาคารเจดีย์ใหญ่อยู่ ประมาณ อ่ามีอยู่สี่ชั้นได้พี่น้องเด้อ ชั้นสี่ก็จะเป็นสถานที่บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ พระธาตุรอบ สองฝั่ง นะครับ จะมีฝั่งนี้ อยู่ที่ พระมหาเจดีย์ พระมหาเจดีย์ชัยมงคลนะครับ อ่าเป็น อ่าเป็นสถานที่ที่บ่มี อ่าพระคุณเจ้าเป็นบ่เป็นวัดเด้อเป็นเจดีย์แต่ว่า มีประธานสงฆ์ที่คุณดูแลก็คือ พระสายกรรมฐานของ อ่าหลวงตามหาบัวกับ หลวงปู่ศรีมหาวีโรเดี๋ยวเราจะ ไปด้านในกันนะพี่น้อง <coughs> ด้านในก็จะมี รูปเกจิอาจารย์นะครับก็จะมี สถานที่ที่ ประกาศนะครับขอความร่วมมือ ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านกรุณาถอดรองเท้านี่คือ กฎระเบียบ กฎระเบียบ ก่อนเดินทางเข้ามหาเจดีย์ชัยมงคลนะครับ เดี๋ยวประมาณนี้ ครับ เราเข้าไปสักการะด้านในเลย เย็นเย็นพี่น้องเข้ามาแล้วต้องมา กราบไหว้บูชาด้วยพี่น้องเด้อนี่ครับ มหาเจดีย์ชัยมงคลโอ้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีหลี นี่ครับเดี๋ยวบ่าวก้องพนมไพรพา พี่น้องมาชมยาวๆ ขั้นแรกเลยเข้ามาต้องมาสักการะ นี่ครับพระประธาน พระประธานอยู่ที่ มหาเจดีย์นะครับ พระประธาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็มันเป็นสิ่งที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องชาวอีสาน ของชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ครับวันนี้ครับภาคคณะของ ชมรมผู้สูงอายุ ของตำบลโพชัยนะครับมา ทำ การบูชาเนาะ ขออนุญาตไหว้ ไหว้หลวงปู่กันเนาะ หลวงปู่ศรีมหาวีโรซึ่งเป็นประธานสงฆ์ ที่เพิ่นได้มาเฮ็ดมาทำนะครับ อ่ะ กราบสักการะบูชาแล้วเดี๋ยวพาพี่น้องมาย่างเลาะ บริเวณโดยรอบ นี่ พี่น้องภาคอื่นนะครับเนาะจังหวัดอื่น สามารถที่จะเข้ามา เยี่ยมเยือนรับชม หรือว่ามาสักการะที่พระมหาเจดีย์ชัยมงคลได้ นะครับ บริเวณชั้นล่างสุดก็จะเป็น สถานที่ นะครับ สถานที่ที่จะ ประดิษฐานรูปเหมือนของ หลวงปู่ศรีมหาวีโรซึ่งเกจิสายกรรมฐาน ศิษย์หลวงปู่มั่นนะครับก็ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าอาวาสหลวงพ่อศักดิ์ชัย วัดเจดีย์มหามงคลซึ่งน่าจะเป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเนาะ นี่ครับบริเวณโดยรอบเนาะพี่น้อง ลักษณะบริเวณโดยรอบของเจดีย์มหาชัยมงคล นี่ครับ บริเวณฝาเพดาน ก็ ด้วยแรงศรัทธาแหละครับพี่น้อง ด้วยแรงศรัทธาแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตแบตกำลังจะหมดนะครับเด้อเย็น เย็นเย็นบรรยากาศภายใน นะครับ แบตกำลังจะหมดทั้งห้าแบตเปิดกะขออนุญาตบาดคำ เอาบรรยากาศเจดีย์มหาชัยมงคลให้พี่น้องได้รับชม สำนีสกอนนะครับ เดี๋ยวบ่าวบ่าวกองพนไพ่ผ้า ไปเบิ่งด้านข้าง ด้านข้างของเจดีย์ชัยมงคลนะครับ กะเท่าอย่างที่บอกนะครับพี่น้อง ว่า หลวงปู่ศรีมหาวีโรนะครับก็เป็น ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พระสายกรรมฐาน ครับก็ได้ประดิษฐาน ก็จะมีป้ายบอกนะครับ วัดหลวงปู่มั่น เกจิอาจารย์ แต่ว่า มีลิฟต์ขึ้นอยู่หอดสันซี สันซีเนี่ยจะเป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ แต่ว่า เพิ่นบ่ทันเปิดใช้งานเนาะ บริเวณภายนอกนะครับ บริเวณภายนอกก็ดูสวยงาม ร่างกายงานสร้าง นะครับ แต่ว่าจะพาขึ้นไปเบิ่งชั้นสองก่อนแต่ว่าเบิ่งก่อนนะครับเด้อว่า มันจะไหวหรือเปล่านะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูประวัติ พามาดูประวัติที่บริเวณด้านหน้ากันนะครับ ก็ ครับ เป็นป้ายเนาะครับ มหาเจดีย์ชัยมงคลนะครับชั้นที่หนึ่ง เดี๋ยวพามาเบิ่งหม่องนี้เลยละกัน ยันแบทแมทนะครับ ชั้นที่หนึ่งเป็นชั้นอเนกประสงค์ใช้สำหรับทำพิธีกรรมทางศาสนา ประกอบด้วยรูปหล่อพระเทพวิสุทธิมงคลหลวงปู่ศรีมหาวีโร ชั้นที่สองเป็นการจัดสถานที่ชั้นประชุมนะครับชั้นที่สอง มีหอดรูป พระราชินีมาเข้าเฝ้า ชั้นที่สามเป็นพระมหาอุโบสถแสดงรูปเหมือน กับคณาจารย์ใน ร้อยเอ็ดองค์นะครับชั้นที่สาม ชั้นที่สี่จุดชมวิวโอ้ขอโทษขออภัยผมข้อมูลผิดชั้นที่สี่เป็นจุดชมวิวนะครับโดยรอบองค์มหาเจดีย์ ชั้นที่ห้าก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์แสดงประวัติของหลวงปู่ศรีมหาวีโร ตอนนี้ก็กำลังรวบรวมอยู่ชั้นที่หกเป็นสถานที่ บรรจุพระบรม สารีริกธาตุและอัฐิธาตุพระอรหันต์องค์ต่างๆอันนี้คือ นำข้อมูลมาให้พี่น้องที่มารับชม นะครับไปหูน้ำกันเดี๋ยวเขา จะล่องขึ้นไปเบื้องชั้นสองเบื้องจังน้อยนะพี่น้อง ขึ้นลงให้ตรงขวานะครับทางขึ้น ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ มาได้สำใดสำนันได้พี่น้องเด้อ เนื่องจากว่าบไดเตรียมข้อมูลเดียว เออบไดเตรียมแบต <laughs> ขึ้นลง ฝั่ง ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับก็จะมีป้ายบอกว่า ทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวบ่าวก้องพนมไพรจะพาขึ้นไปเบื้องชั้นสอง ของสถานที่ประชุมสงฆ์ ตามที่อยู่ในป้ายเมื่อกี้นี้ นะครับ ก็ นี่ครับ สุดยอดอลังการงานสร้างมาก สถานที่คล้ายๆกับชั้นหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับชั้นหนึ่ง รูปภาพประดิษฐานหลวงปู่ศรี ซึ่งเป็นเกจิ ของจังหวัดร้อยเอ็ด ชั้นสามก็ จะเป็นสถานที่ ประวัติพระอรหันต์เนาะ นี่ครับ พี่น้องชาวร้อยเอ็ดก็จะมี หลวงปู่ศรี ที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ นะฮะ หลวงปู่ศรีเนาะ ว่าสิพาไปเบิ่งชั้นสามสิไหวว่าพี่น้องเดี๋ยว เบิ่งละกันเนาะยานบ่ฮอดให้เบิ่งภาพมุมสูงของ เจดีย์ชัยมงคลละกัน ลงแล้วบ่ครับ <laughs> เกิดมาแต่ชั้นไหนชั้น ชั้นสี่บ่โอ้ ชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหก ชั้นหกก็จะเป็นสถานที่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ นี่ครับ บารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่น้องเอ้ย นะครับของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ให้พี่น้องทั้งอื่นทั้งไกลมาเยี่ยมกะ ให้มาฮอดได้พี่น้องเด้อบอกคง นำเสนอ ผลงานนำเสนอรูปภาพ ภาพถ่ายให้เบิ่งแล้วครับ ให้มาฮอดให้มาฮอด มาไหว้เจดีย์ชัยมงคลซึ่ง พอไงวะ ก็ เป็นสถานที่สำคัญเนาะ นะครับที่ เกินว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองในบ้านเฮากะ มา ให้สักการะเคารพบูชา นี่ ชั้นสาม ชั้นสามหรือชั้นสี่นี่พี่เวท ชั้นสี่ปะ ชั้นสามเนาะ ก็จะเป็นสถานที่ รูปหล่อเหมือนของ พระเถรานุเถระ พระอรหันต์ร้อยเอ็ดรูป ซึ่งเป็น ลูกศิษย์ลูกหาของ หลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนะครับ หลวงตาพ่วงนี่หลวงตาพ่วงเขาก็มี หลวงตาพวง นะครับ ก็ เจ้าคณะ นี่ หลวงปู่ชอบ หลวงปู่บัว หลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงสาธุ พระเถรานุเถระ หลวงปู่สาม นะครับ บ่าวก้อง เราสามารถที่จะ พาชมบริเวณโดยรอบได้ครับอลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ยนะครับ อ่ะเป็นยังบุญเนาะเดี๋ยวพาไปเบิง อ่าบริเวณโดยรอบตัวนี้น่าจะเป็นลิฟต์แต่ว่าบ่ทันได้เปิดใช้งาน น่าจะอยู่ในช่วงของ การ ปรับปรุงบูรณะซ่อมแซม หรือว่าการตกแต่งให้สามารถใช้งานได้นะครับก็จะเป็น สถานที่ประชุมสงฆ์ นะครับก็จะมี สถานที่ไหว้พระ กรุณารักษาความสงบ ครับ ก็ รูปลักษณ์ภายในก็จะเป็นเจดีย์ลายกนกนะ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าคันโทรศัพท์ดับไปขออนุญาตปาดคำ เดี๋ยว จะพาไปดู บริเวณโดยรอบ สักหน่อยนะครับว่าสามารถดูวิวได้ไหม ชั้นสามบ่ ชั้นสามเบิ่งวิวได้บ่ เบิ่งวิวได้บ่ชั้นสาม
อันนี้
เราดู ชั้นสาม อ๋อมันต้องดูชั้นสี่เนาะ โอ้อีกชั้นหนึ่งพี่น้องเดี๋ยว ครับครับพาไปเบิ่งวิว อีกหนึ่งชั้น อ่าไปดูวิวชั้นสี่ไป
มาจังมา
อ๋อตื่นเต้นเร้าใจพี่น้อง ใส่ป่ะนี่ไปขึ้นชั้นไหนป่ะนี่ชั้นสี่หรือชั้นไหน
มาตอนนั้น
มาต้องมาให้ถึงนะครับมาต้องมาให้ถึง
งามเลย
อ่า มาต้องมาให้ถึงมาสั่น เห็นไหมครับ เอาบรรยากาศอลังการงานสร้างพี่น้อง ครับ ร้อยเอ็ด
เขาบ่ได้มา
ร้อยเอ็ด ขึ้นทาง ขวามือลงซ้าย ป้าอียาอียาขึ้นฮอดสั้นผมบ่อียา
เรียบแล้ว
โอ้
เรียบร้อยแล้ว
สุดยอด
เห็นบ่ยาเราเก่งบ่
ขึ้นฮอดชั้นสี่
หัวเข่าไปเริ่มแล้ว นี่มึงมึงมาถึงทางนี้
ไป
หัวเข่าเริ่มจะมีปัญหาแล้ว
เอาเอาผู้ใดไหวก็ฮอดชั้นสี่ ผู้ใดบ่ผู้ใดไหวต่อก็ไปชั้นหก
โอ้ยเอาให้ถึง
นี่ล่ะชั้นสี่ดิจุดชมวิว
มันมีกระสัน
มีหกชั้น
โอ้ย
เดี๋ยวพาพี่น้องมา ดูจุดชมวิว อ๋อพอแล้วครับ แสบตา จุดชมวิวของพระมหาเจดีย์ชัยมงคล สามร้อยหกสิบองศา นะครับทางเข้าที่บ่าวก้อง นะครับพี่น้อง เอามาเมื่อกี้นี้นะครับก็จะเป็น ภาพมุมสูง ของอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด อันนี้คือภาพทางเข้าเนาะก็น่าจะเป็น ทางด้านทิศใต้ ขององค์พระมหาเจดีย์นะครับ ยางไปเวทโดยรอบ บนครับชั้นหก ชั้นหกก็จะอยู่ข้างบน ยังโดยรอบเด้อเดี๋ยวขออนุญาตพาพี่น้องเบิ้งฮอดชั้นสี่นี่แหละนะครับ เนื่องจากว่า เนื่องจากว่าอาจจะมืด <laughs> แล้วก็แบตโทรศัพท์จะหมดนะครับ ก็จะดูรอบทิศ ดูรอบทิศของ ทิวทัศน์ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทางด้านทิศตะวันตก ทิศตะวันตกของบริเวณองค์พระมหาเจดีย์ชัยมงคล ผาภูมิสูงนะพี่น้องเด้อนะครับ ก็บริเวณ รอบองค์พระมหาเจดีย์ก็จะ ล้อมรอบด้วยกำแพงทางเข้า นะครับฝั่งนี้ก็จะ เนี่ยครับก็จะมีประตูปึ๊บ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 นะครับ มามา ยังมาเรื่อย ยังเข้าไปด้านใน พามารอบซ้อน ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับตอนนี้บ่าวก้องพนมไพรอยู่ชั้นสี่เด้อพี่น้อง อยู่ชั้นสี่ตอนนี้ก็อยู่ทางด้านทิศเหนือ ขององค์พระธาตุดูวิวโดยรอบ ของเมืองร้อยเอ็ด อำเภอหนองพอกก็จะมีลักษณะเป็น เนินเขาอยู่ ผู้ใดว่าร้อยเอ็ดบ่มีเขามีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ครับวันนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ รับชม เขาเรียกว่าศาสนสถาน โบราณสถานสถานที่สำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ องค์พระมหาเจดีย์ชัยมงคล นี่ก็อยู่ทางด้านทิศเหนือ นะครับ ทางโน้นก็ทิศตะวันออก ทิศเหนือ นี่ครับทิศเหนือ ทิศเหนือก็จะเป็นป่าทั้งหมดเลย เอิ้นว่าผาน้ำย้อยครับพี่น้องผาน้ำย้อยผาหมอกมีวาย เห็นไว้พุ่นก็เป็นผาหมอกมีวาย ผาน้ำย้อยอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ก็มีโอกาส มาทำงานนะครับเด้อมาทำงานแล้วก็ได้งาน <laughs> มาทำงานก็ถือโอกาสหยิบกล้อง พาพี่น้องของ เอฟ ซี บ่าวก้องพนมไพร คนเมืองเกินร้อย มาเอาบรรยากาศของดี จังหวัดร้อยเอ็ดมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ก็ ยอดฉัตรของมหาเจดีย์ชัยมงคล ทางออกทางเดียวครับ ทางออกของชั้นสี่ บริเวณโดยรอบ ก็มาดูทางด้านทิศตะวันออก ครบนะครับเนาะ ครบทางด้านทิศตะวันออกปึ๊บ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  ก็เป็นภาพมุมสูงความสูง น่าจะอยู่ที่โอ้สามสิบสี่สิบเมตรไปแล้วพี่น้อง ตกใจ นะครับ ก็ ทางโน้นก็จะเป็นทางเข้ามา ก็เอาบรรยากาศของมหาพระมหาเจดีย์ชัยมงคล ปรับมุมสูงให้พี่น้องได้ รับชมกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่ เป็น เอฟ ซี บ่าวก้องพนมไพรก็ อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมก็ยินดีนะครับ ยินดีที่จะ เยี่ยมเรียนเชิญมา เยี่ยมยามถามข่าว พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดมื้อนี้ มาทำงานด้วยแล้วก็ได้งานด้วยนะครับ ก็ได้สองอย่างนะครับก็ หวังว่าพี่น้อง ที่เข้ามารับชมจะเป็นข้อมูล ประกอบการตัดสินใจในการเข้ามาท่องเที่ยวของ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ออกจากสวนซะหน่อยนะครับมาเที่ยวของดีเมืองร้อยเกินนะครับเดี๋ยว มีเรื่องราวศิลปวัฒนธรรมอีสาน บ่าวก้องพนมไพรจะนำเสนอให้พี่น้อง ได้มารับชมอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ